ใช่ เฮ้ยนี่แล้วไอ้เจ้าตัวไดโนเสาร์น้อยอ่ะมันชื่อน้องคูโป้
อ๋อ
ครับ
ไดโนเสาร์ไอ้อะไรเกนชินเหรอ
ตลก
แล้วมันทำอะไรได้
เออนายตั้งชื่อน้องว่าอะไร
อ๋อสโตนโค
ตอนนี้มันเป็นเหมือนเนื้อเรื่องครับมันจะเดินไปเดินมา
มันมีเนื้อเรื่องของมันนะเออ
รู้จักชื่อสโตนโคเหรอ
เออสโตนโค
โอ้โห ส่วนเฮียตั้งชื่อก้อนกลม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปเจออันเดอร์เทเกอร์
ผีสโตนโคชื่อเป็นนักมวยปั้มเลย
เอาแมวกูก็ไอ้นั่นไอ้สโตนก็มาจากสโตนโคอ่ะก็ต้องชื่อนี่แหละ
เฮ้ยเพชร ไปกอก ไปกอกเลย เฮ้ยคุณเฟิร์สนี่เลยตอนเนี้ยเพชร4,700แล้ว
ได้ครับ
ครับ <laughs> ได้ลอกการบ้านแล้ว
ลองกันบ้าน
เออเพชรมึงเท่าไหร่นะออฟเกนชินอ่ะ4,700นี่เพชรใครเนี่ยเพชรมึงเหรอ
ใช่ ไม่เพชรคุณเฟิร์ส
เพชรมายาโทษโทษโทษ
เออแล้วของมึงอะเท่าไหร่
เฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยว
มันอดใจไม่ไหวแหละเออขอเล่นสักหน่อย
<laughs>
ให้มันออกจากหัวไปเออเข้าใจเข้าใจ
เออเข้าใจ
อะไรวะ
<laughs> ดิ
มีคนตามไม่ทันเฉย
เฮ้ย วัดไม่ได้ยินดีแล้ว
มา
วัดไม่ได้ยินดีแล้ว
ตามไม่ทันหนึ่ง
เขาพูดเรื่องสิ่งแวววาว
มาร์ทเนียนไม่รู้อะเป่ามาร์ท โอ้ย
บอกไม่รู้แต่เก็บข้อมูลอยู่นะครับอะไรเงี้
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย เอ้ยม่วงยิงไม่ได้ยิง
เฮีย มีคนพูดเรื่องสิ่งแวววาว อ่า ที่เดิมไหมเนี่ย
ม่วงลิงโลมากโลมาก
ผมแม่งเข้าไปลึกเกินไปอ่ะ
แอดโลแอดโล
Enemy on the move. Stop them.
ไอเชี่ยเดินติด
ไอ้เชี่ยวีโดไอ้เหี้ย
โอ้ผมเดินติด แน่แน่แน่ทำเป็นสลิงทำเป็นสลิงช็อตกูไอ้สัตว์
ไม่เนี่ย
อัดหน้าแม่งโอ้โหลิงมึงหลับไปเลยตรงนั้นน่ะไม่ต้องมา โอเคนับสามจะมีขวดใครเอาฮิวถอยมา
เอา ไปแล้ว เห็นลิงแวบๆอ่ะ
ฮิวแล้ว ไอ้
เรื่องถอยถอยถอยมีปลาได้ปลาได้
ห้องแล้ว ติดโล่ติดโล่ติดโล่
โอ้ รับทราบ
อืมถอยถอยอีก ตอนนั้นนะเก็บไว้
ฮิวฮิวอยู่
เชื่อเอ้ยในหัวแม่งเจนเนเรตเรื่องเพชรไม่หยุดเลย <laughs> ชิบหาย
ม่วงม่วงม่วงสามม่วงสาม
รอเป็นตัวอย่าง
โลลิงตับให้ไม่ได้
ตายอ่ะ
แน่ทำไล่ยายทำไล่ยายไอ้ลิง เหี้ย
ไม่โดน
น้ำนาโนนี่หว่า
โอ้ย
ถอยครับถอย
อู้ถอยไม่ทัน
คุณบูธ
โอ้โหลิงเหยียบผมขี้แตก
มีนาโนแล้วมี นาโนแล้ว
ชิบหายละ
ดูได้วะ
เอาตายเนี่ย
กำลังไป
ไม่นะ
แมงมุม
ออฟฟิศเล่นแทงใช่ไหม
ใช่
เข้าไปโดน
ลิงหลับลิงหลับลิงหลับ
รัวๆคิวไม่ขึ้น
จริง
หลับลิงหลับมีนาโนมีนาโน
ไปเลยไปแล้ว ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวอาจจะบูทเดี๋ยวอาจจะบูท76
ไอ้ที่จะส่งมาเรื่อง ทิ้งเงาผมนะทิ้งเงาผม
นาโรโล
โอ้ฮิวคุณเปรี้ยวไม่ได้
เนี่ยมันติด
โอเคตายหมดซ้ำโดนล้วง
โอ้
ใจเยอะใจเยอะใจเยอะ
อืม
If I'm still standing, I'm still fighting.
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าลิงมันเล่นอย่างนี้ มีนาโนนะ มาเดี๋ยวคุณเปรี้ยวใครเอา ไปเปิดอติก่อนเดี๋ยวให้คนนั้นแหละ
ใช่
ลิงมันอยู่ข้างบนลิงมันอยู่ข้างบน
ใช่เหี้ย
มีลิงโลนะลิงโลนะ
ลิงโลลิงโลหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยไม่โหลแล้ว
76หลับ76หลับ76หลับ3 2 1เฮ้ยเชี่ย โอ้76มันตื่น
โอ้โห
โอเคตายตาย โอ้แม่ง
เฮ้ย
ตับ
ครับกูตายรัวๆงานนี้
น่าจะถูกคนไหม
รับทราบ
โคตรโล
ลิงมันมาลิงตั้งโล่ลิงมันตั้งโล่ กดไปถึงไม่ทาง
อุ้ยงง
76ศัตรูโล
ผมนี่ว่า
They'll regret
หาย
ตาย
หลบแป๊บ
ฮิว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 ว่าเลือดเต็ม ลิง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 เอาฮิวออกมาจากโล่
รับทราบ
ลิงฮับลิงฮับลิงฮับ
Robot secure. Repeat. Robot secure.
โหลดดีโหลด76พวกนะ
รับทราบ
หลับหลับหลับ
เป็นหกโลมาก กินกระสุนมันอยู่โอ้ยรับรับ
หลังหลังล้วงโดนล้วง
โอ้โหเป็นบูท
โอ้โห
76มากับลิงทุกรอบเลย
ได้นาโนแล้ว
รอบเลย
ได้นาโนแล้วนะ
Fight's done.
ตายไปหกแล้วนะกู76มา
ครับ
เนี่ย พอลิงโดดแล้ว76มันอ้อมหลัง
โอ้โห แม่งเอ้ยโดนอีกแล้ว
76มา76มาแล้วข้างหลัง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 
โดนลิงโดดตบใส่
ขอเข้าในห้อง ขอเข้าไปในห้อง
โนใครดีวะ นาโนมาแล้วมาเนียนติ
คนหลังวิ่งหาเลย
จะเอาให้ได้ไอ้เหี้ยวิ่งไล่ตามตูดกู
ลิงหลับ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 ตื่นตื่น
เราอ้อมเรื่อง
เอาให้ได้เว้ยดูดิกวนตีนมาก ไม่อย่างบ้าน
ลิงม่วงลิงตายลิงตาย
ต้องเล่นแล้วกูอ่ะไอ้เหี้ย
วิ่งไล่คุณเฟิร์สหนักมาก
ทีเดียว ไม่อะไรนะมันเอาเลยนะคือมันวิ่งไล่ยันบ้านเลยนะ
ไล่น่าเกลียดมากอะแบบแม่งไล่แบบจะเอาให้ได้อะแม่งเด็กพวกนี้ต้องโดนสวน
แล้วมันก็ได้ด้วยไงประเด็น
อย่าถมม่วงอย่าถมม่วง
สวยครับ
แอดในห้อง
ผมตามอยู่ผมตามช่วยฮีด้วย มีนาโนนะ
เราต้องหาสวนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ไงหัวโอ้โห
ตายไปเสียแล้วอะไรวะเนี่ย
แต่เดี๋ยวเปลี่ยน
เนี่ย
ไม่ต้องเล่นแล้ว คือมันเหมือนโดนโฟกัสแบบให้กูเล่นเลย
จริง
โฟกัสจริง
ไม่โฟกัสจริง ไม่โฟกัสจริงอันนี้ไม่ใช่นั่นเลยนะเพราะว่าตะเกียผมอยู่ด้านหน้าแอดป่ะ แบบแม่งยิง
สนใจอยู่แล้ว
ใช่
เออ
โคตรเชี่ยเลย
ม่วงม่วงฮิวฮิว
ต้องใช้ streamer mode ช่วยได้
ตีนะตีนะ
ลิงลิงครับลิงครับ เกนจิเกนจิ
เนี่ยสัตว์เด็ก
เฮ้ยผมฮิวอยู่
โอ้โห
โอ้โหรอบนี้ผมโดน ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยพวกนี้แม่งเหมือนว่าสมัคร
เราไม่ต้องเล่นอะตาเนี้ยบอกเลย
อ่า